เจ็ดทายาท รุจน์ รณภพ ตอบปมสมบัติพ่อ รุจน์ รณภพ พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีชื่อจริงว่าสุรินทร์ เจริญปุระ เป็นนักแสดงนักเขียนบทผู้กำกับภาพยนตร์ และผู้กำกับละครโทรทัศน์ชาวไทย มีผลงานที่โดดเด่นคือเรื่องพจมานสว่างวงศ์ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม และคู่กรรมปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด รุจอยู่กินกับภรรยาคนแรกวินีสนธิกุล จนมีบุตรสาวด้วยกันสี่คน คือกุ้งวิภาวีเจริญปุระ แมวเวนิกเจริญปุระ ปูพลอยเจริญปุระ และใหม่เจริญปุระ แต่ภายหลังทั้งสองเลิกราจากกัน รุจจึงมาครองรักกับภรรยาคนที่สอง คือสุภาพรเจริญปุระ ที่อ่อนวัยกว่าถึง ยี่สิบ ปี และมีลูกด้วยกันสามคนคือทรายอินทิราเจริญปุระ ทอฟฟี่ภวัตเจริญปุระ และน้ำพราวพรรวีเจริญปุระ เดิมทีรุจเข้าวงการบันเทิงด้วยการเป็นนักแสดง ผลงานที่สร้างชื่อเสียงชนิดอมตะนิรันดร์กาลคือบ้านทรายทองเวอร์ชันแรก จารุณีสุขสวัสดิ์และพอเจตแก่นเพชร และคู่กรรมเวอร์ชัน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จินตราสุขพัฒน์และวรุษวรธรรม ส่วนกรณีที่มีกรณีออกมาว่า หลังจากอดีตนักแสดงผู้กำกับผู้เป็นพ่อเกิดการแย่งมรดกกัน เรื่องนี้สองสีพี่น้องให้สัมภาษณ์พร้อมกัน โดยใหม่กล่าวว่า ถ้าจะพูดเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวและส่วนครอบครัวนะ เรามีการศึกษาพอรู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องไม่ถูกต้อง จากนั้นทรายกล่าวว่าตอนนี้เราคิดว่าเราจะทำอะไรที่คุณพ่ออยากให้เราทำต่อไป ถ้าจะมาคิดเรื่องแย่งมรดกเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม ตอนนี้อยากให้คุณพ่อจากไปอย่างสงบ โดยก่อนหน้านี้ทางด้านลูกสาวทรายนั้นเคยมีประเด็นกับพี่สาวต่างมารดานั่นคือกุ้งเจริญปุระ ทางด้านกุ้งวิภาวีเจริญปุระก็ได้พูดถึงเรื่องที่ว่าพี่น้องทั้งสามมีปัญหาแตกแยกกันนั้น เจ้าตัวบอกว่าจริงๆแล้วทั้งสองครอบครัวยังรักกัน และอยากให้พ่อหมดห่วงในเรื่องนี้